โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นบริเวณอุทยานแห่งชาติพุเตย จังหวัดสุพรรณบุรี จนทำให้ที่แห่งนี้เกิดเรื่องหลอนขึ้นมากมาย ก่อนที่จะไปรับชมกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด ที่มีชื่อว่าโมซาร์ทของสายการบินเลาด้าแอร์จากประเทศออสเตรีย บินขึ้นจากสนามบินดอนเมือง ผู้โดยสารรวมลูกเรือจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน มุ่งสู่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ขณะที่ทำการบินนะครับประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ เครื่องยนต์หนึ่งในสองเครื่องกลับทำงานผิดปกติ เกิดอาการดูดอากาศสวนทางครับที่เป็นระบบที่ใช้ในการจอดเครื่องบินทำให้ตัวเครื่องบินเนี่ยครับรับแรงไม่ไหวทำให้ตัวเครื่องบินแตกออกตกลงสู่พื้น บริเวณอุทยานแห่งชาติพุเตยจังหวัดสุพรรณบุรี อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เพราะทุกคนบนเครื่องบินนะครับเสียชีวิตทั้งหมด หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับได้มีการสร้างศาลไว้มากมาย เพราะเชื่อกันว่าญาติผู้ตายนะครับจะได้เข้าไปอยู่ในศาลที่ตั้งเอาไว้ให้ และบริเวณพื้นที่รอบๆนะครับก็ยังมีเศษชิ้นส่วนของเครื่องบินอยู่เลยครับ บรรยากาศภายในพื้นที่ครับทำให้นักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมกันนะครับขนลุกไปตามๆกัน ชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้เล่าว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้มีการเก็บศพเอาไว้ที่วัดป่าขี และเจ้าหมาในบริเวณวัดนะครับได้เห่าอยู่ในทุกๆคืนเลย ส่วนศพของชาวต่างชาตินะครับก็จะเอาฝังไว้ที่สุสานเลาด้าแอร์ในอีกสถานที่หนึ่ง เรื่องหลอนๆก็ได้ทวีคูณขึ้นไปอีกครับ เมื่อชาวบ้านบางคนครับที่ได้เดินทางขึ้นไปเก็บหน่อไม้ ได้เจอคนวิ่งแซงเหมือนจะไปแย่งเก็บหน่อไม้ แต่พอชาวบ้านคนนั้นครับหันกลับไปมองอีกทีกลับไม่เจอใครเลย ตอนนั้นเขาคิดในใจแล้วครับว่าต้องไม่ใช่คนแน่ๆ และก็ยังมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งครับในขณะที่หาหน่อไม้อยู่ ชาวบ้านนะครับได้ยินเสียงเด็กเนี่ยครับร้องโหยหวนเต็มป่าไปหมดเลย ตอนแรกก็ไม่กลัวครับ แต่พอคิดดีๆนะครับเด็กอะไรจะมาร้องในที่แบบนี้ เรื่องเล่าของนักท่องเที่ยวก็มีครับ ชาวบ้านในพื้นที่นะครับเล่าให้ฟังว่านักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะครับขึ้นไปดูเศษเครื่องบินในพื้นที่อุทยาน แต่พูดจาไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ ในขณะเดินกลับนักท่องเที่ยวเหล่านั้นกลับได้ยินเสียงเขย่าต้นไม้ต้นไผ่อยู่รอบๆ อย่างรุนแรงทำให้เขาเหล่านั้นต้องยกมือไหว้ขอขมาแทบไม่ทันเลยครับ และอีกเรื่องนึงครับที่เป็นข่าวดังสำหรับคนในพื้นที่มากๆเลยก็คือ ชาวบ้านบางคนเนี่ยครับได้หยิบของของผู้เสียชีวิตไปไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรืออุปกรณ์เครื่องประดับต่างๆนะครับเอากลับไปที่บ้านเป็นของตัวเองอีกด้วย หลายๆคนครับถูกเข้าฝันว่าขอของคืน บางคนกลัวมากๆก็เลยเอาของมาคืนครับไม่ได้เกิดเหตุอะไร แต่บางคนเนี่ยครับไม่เชื่อก็เลยเก็บของสิ่งนั้นนะไว้แบบนั้น และเหตุการณ์ร้ายๆก็เริ่มเกิดขึ้นครับ บางคนเนี่ยครับเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย โดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนเกิดอาการเสียสติจากอะไรสักอย่าง แต่ที่หนักที่สุดนะครับบางคนถึงขั้นเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุหรืออุบัติเหตุบางอย่างก็มี จากที่บอกไว้ข้างต้นครับศพของชาวต่างชาติเนี่ยได้ฝังเอาไว้ที่สุสานเลาด้าแอร์ บางศพเนี่ยครับสามารถพิสูจน์ได้ แต่บางศพก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคนนี้ครับคือใคร ทางช่องเรื่องหลอนตอน